ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ ฉันว่าฉันใหม่ที่คิดใหญ่
ดีกว่าเดิม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลย มา วันนี้เนาะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันในเขาเรียกว่าการไลฟ์สดเนาะหลายวันเลยเนาะ
กว่าเดิ
มีภารกิจหลายๆอย่างเนาะวันนี้
ม มาคิดดีๆคิดให้เป็นประจำคิดบวก
เขาเรียกว่าอะไร ได้มาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหมือนเดิมแล้วเนาะแต่ว่าก็บอกเลยว่าสำหรับพรเนาะ
ซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับราม
บางวันอาจจะไม่ได้เจอไลฟ์สดก็จะเจอกันในรูปแบบของวิดีโอหรือว่าการโพสต์เรื่องราวดีๆหรือว่าแบ่งปันสิ่งดีๆอยู่ตลอดในทุกๆวันเลยไม่เคยห่างหายไปไหนเนาะแต่ว่า
ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทองดูดคนดีๆดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆ
วันนี้ อยู่บ้านแล้วก็สะดวกแล้วเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วเนาะ
มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี
เราก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเชื่อมต่อไปเหมือนเดิมเลยเนาะใครที่
แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกา ล
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอยู่แล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันสิ่งดีๆนี่ออกไปสร้างบุญสร้างอานิสงส์ด้วยการส่งต่อเรื่องราวดีๆออกไปเนาะหรือว่าใครที่เพิ่งมาเจอพรอาจจะงงๆสงสัยเฮ้ย
มาคิด ดีๆคิดให้เป็นประจำ
พรเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาพูด
คิดบวก
อะไรเรื่องของอะไรพรขอเกริ่นนิดนึงเนาะว่า
ซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับรำสอนไว้
พรก็คือเป็นคนหนึ่งเนาะที่มาส่งต่อมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ
ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทองดูดคนดีๆดูดคนมีศีลธรรม
ในโลกในสังคมโซเชียลเนาะเกี่ยวกับ พลังดีๆพลังบวกๆที่มันจะนำพาชีวิต
ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่
คนที่ รับรู้และเรียนรู้เอาไปลงมือทำ
ดีๆ มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี
เนาะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในทุกๆด้านเลยในทุกๆวินาทีของการใช้ชีวิตเนาะ
แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล แล้วชีวิตนี้
แต่ว่า คือพอจะบอกอย่างนี้ว่า
จะโชคดีตลอด
ไม่สามารถการันตีอะไรให้ใครได้เนาะขึ้นตรงกันกับคอนเทนต์วันนี้เลยว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะว่าการแบ่งปันของพรหรือการแบ่งปันของโค้ชครูบาอาจารย์หลายๆคนหรือว่าเราอาจจะได้รับข้อมูลอะไรดีๆมาจากใครก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือต้องยึดขึ้นกับคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะเดี๋ยวมันเป็นยังไงอะไรยังไงเราจะมาคุยกันเนาะวันนี้พรบอกเลยใครที่อาจจะเจอพรไล่แรกเห็นพรมองซ้ายมองขวาพรไล่สองกล้องต้องบอกเพื่อนๆว่าไล่สองกล้องเนาะขออนุญาตแบ่งปันหลายๆช่องทางเนาะบางคนอาจจะติดตามพรช่องทางเพจบางคนติดตามช่องทาง YouTube บางคนติดตามช่องทาง เฟซบุ๊ค หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บอกเลยทั้งหมดทั้งมวลเราจะเจอกันได้หลายๆช่องทาง แล้วที่สำคัญเนาะ พรก็เอาไลฟ์สดของพรไปลงในช่องทาง YouTube ให้ด้วยเนาะ เอาที่เราสะดวก เอาที่เราเบิกบานเนาะ เจอกันช่องทางไหนดีหมดเลย เป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนาะ ตั้งแต่สิ่งเล็กๆจนก้าวไปสู่สิ่งใหญ่ๆที่มันเป็นเส้นชัยของชีวิตเนาะ และที่สำคัญสิ่งที่พรเอามาแบ่งปัน สิ่งที่พรเอามาส่งต่อในหลากหลายรูปแบบ มันไม่มีถูก มันไม่มีผิด มันไม่มีคู่ควรแก่ใครหรือไม่คู่ควรกับใครเลย ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การเลือกของแต่ละบุคคลเนาะ และที่สำคัญพร ต้องยืนยันต้อง บอกกับทุกคนอย่างนี้ว่าพรเป็นหนึ่งช่องทางเลือกที่หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาคำตอบอะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ได้มาเจอ สิ่งที่พรแบ่งปันเนาะ เอาไปเปลี่ยนแปลง เอาไปปรับจูนใช้กับชีวิตตัวเองในทุกๆวันในทุกๆเวลาเนาะ ถ้าเกิดประโยชน์เกิดความสุขอันดีพรก็ดีใจด้วย แต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้อาจจะได้รับข้อมูลตรงนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เชื่อมต่อไปศึกษาเรียนรู้เพิ่ม แล้วก็ลงมือทำเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ก็วางไว้ตรงนั้น ก็อาจจะไปหาช่องทางใหม่ก็แล้วแต่ตัวเราเลย ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรผิดเนาะ และใครที่ไม่รู้จักเรื่องราวของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด หรือว่า ศาสตร์ NLP หรือว่าวิทยาศาสตร์ทางจิต แล้วแต่คนจะเรียกอ่ะ มันคล้ายคลึงกัน มันก็ ถามว่าพื้นฐานดั้งเดิม ถ้าสำหรับตัวพรนะ พรก็ว่ามันมาจากพื้นฐานเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีการแตกยอดแตกแขนง แล้วก็ขยาย ลึกคุดกว้าง ให้เราเข้าใจ มากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ศาสตร์นั้นๆ แต่สำหรับพรเนาะคือผสมผสานบูรณาการเลย เอาแบบที่พรเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็มองว่าจากตัวพรว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนประมาณนั้นเลยเนาะ เข้ามาแล้วยินดีต้อนรับทุกคนเลยช่องทางไหนก็แล้วแต่ทักทายกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ทำบุญร่วมกันเนาะ แชร์เรื่องราวดีๆนี้ออกไป ถามว่าบังคับไหม ไม่ เอาที่เบิกบานเนาะ วันนี้ใครที่ไม่รู้จักเลย ใครที่ไม่รู้จักสิ่งที่พรแบ่งปันมาก่อนเลย สามารถไป search หาในช่องทาง YouTube หรือจะไปหาซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ มีกันอยู่แพร่หลายเลยตามช่องทางการสื่อสารต่างๆเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวของThe Secret The Top Secret หรือว่าสมองพุทธะ สมอง อัจฉริยะ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่า คลิปนิวรอนอะไรต่างๆนานาเนาะ มีให้เราศึกษาค้นคว้า เอาความรู้ เอาความเข้าใจอะมาบูรณาการใช้กับชีวิตเราได้เลยเนาะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเลยเนาะ พรยังไม่เห็นคอมเมนต์ แต่ว่ายินดีต้อนรับทุกลูกตาเนาะ <laughs> พรอาจจะมองพรจะมองลักเป็นกล้องนี้เนาะ กล้องนี้จะเป็นกล้องเสริมเนาะสำหรับวันนี้เนาะ แต่บอกเลยว่าการไลฟ์สดครั้งนี้เนาะ เดี๋ยวพรเอาไปลงในช่องทาง YouTube ให้เพื่อนๆด้วย เพื่อนๆสามารถไป search หาในชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยของพรได้เลยเนาะ วราพร หมื่นทรัพย์ทวีเนาะ อันเนี้ยเป็นช่องใหม่ที่พรเพิ่งเปิดเนาะ ช่องเดิมมีคนติดตามเยอะแล้ว แต่ว่าด้วยการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองของเราเนาะพร ไม่รู้ว่าพรไม่ได้ตรวจสอบเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงพรไปเปิดเพลงบางเพลงที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ก็เลยถูกปิดช่องไป ก็ไม่เป็นไรก็เปิดใหม่ เพราะว่าเราตั้งใจเราแบบว่าไม่ได้อะไรเยอะเราตั้งใจแค่จะให้ คนที่รัก ในการพัฒนาตัวเอง คนที่ต้องการจะเรียนรู้ได้มีช่องทางดีๆ ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มีช่องทางการรับข้อมูล แบบอาจจะฟังจากพรแล้วถูกจริตนิสัยอะไรเงี้ยได้ไปเจอพรในช่องทาง YouTube ด้วย บางทีเรา ไล่เราโพสอะไรผสมกันไปในเพจในเฟซเนี่ยเดี๋ยวมันไหลหายไปหมดเนาะมันก็ตามหายากก็เอาตามนั่นเนาะเพื่อนๆก็ไปติดตามในช่องทาง YouTube ได้เหมือนกันเนาะทีนี้วันนี้เนาะพรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโอ้โหมาภาษาพระเลยนะพรวันนี้ บางครั้งนะพรไม่ได้ fix นะ บางวันก็มาแบบว่ากระแทกใจเหลือเกินตื่นเต้นเหลือเกิน บางวันก็มาแบบ soft ๆแบบ พระพุทธศาสนาหรืออะไรเงี้ยมาผสมกลมกลืนบูรณาการผสมกันมาในแต่ละวันไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไร พรน่ะจะเป็นคนที่เวลาพูดเราจะไม่มีสคริปต์ เราจะนำความรู้ความเข้าใจที่เราศึกษาแล้วเราก็เอาไปลองลงมือทำกับชีวิตเราในแต่ละเหตุการณ์นี่แหละ แต่พรต้องบอกอย่างนี้นะว่าถ้าใครที่รู้จักเรื่องราวของกฎต่างๆ เหล่านี้แล้ว มันไม่มีหรอกว่าคนรวยจะไม่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิต มันไม่มีหรอกว่าคนจนจะไม่มีหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะกว่าคนรวย แต่ละคนพรต้องบอกเป็นฐานความเข้าใจเลยว่า จิตใต้สำนึกหรือว่าวิญญาณแม่เหล็กที่อยู่ใน body ในร่างกายของเราเนี่ย เขาควบคุมดูแลระบบการทำงานกับ body กับกายหยาบของเราอยู่ทุกขณะจิตแม้แต่ วินาทีที่ทุกคืนที่เราหลับอะ แต่ว่าหลายๆคนคือเขาเรียกว่าอะไรอะ จะมองเปรียบเทียบออกไปข้างนอกซะเยอะว่า คนรวยแล้วเขาคงไม่คิดอะไรเยอะ คนนั้นเขาจนเนาะเขาหาเช้ากินค่ำแล้วเขาคงไม่ต้องมาคิด แก้ไขปัญหาหรือว่าตัดสินใจอะไรเหมือนเราที่มีทรัพย์สินมากมาย เชื่อเถอะว่าแต่ละคนเกิดมาเป็นมนุษย์คำว่าคนคือคนคือมันผสม มันกลมกล่อม มันรวม มันคั่วมันคลุกเข้าด้วยกัน มันหมายถึงความดี ความไม่ดี ความเป็นประโยชน์ ความไม่เป็นประโยชน์ ความบวก ความลบ หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งดีเดี๋ยวมันก็มีไม่ดี ไม่ดี เดี๋ยวมันก็มีดี คือมันจะมีขั้วตรงข้ามเสมอ เราอย่าไปมองเลยว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเหมาะกับใครบางคน มันดีกับใครบางกลุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจิตใต้สำนึกของเรา พลังถึงพร้อม เราอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวในกายใน body หยาบของเราด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเรามีปัญญาไม่ใช่พูดถึงการด่าหรือเสียดแทงทิ่มแทงนะปัญญาคือการตัดสินใจในเหตุผลอันสูงสุดที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆคือปัญญาทางพระต้องพูดอย่างนี้เนาะว่า ถ้าตัวเราปัญญาหรือพลังงานถึงพร้อมที่เราจะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่มากระทบเราได้แล้วหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นผลมาจากเหตุที่เราเคยสร้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จิตใต้สำนึกเขาจะดึงเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์นั่น ให้มาเกิดกับเราหลายๆคนพอไม่ได้รู้จักกฎตรงนี้ไม่ได้ฝึกตัวเองไม่ได้ train ตัวเองต้องพูดอย่างนี้เลยนะการฝึกตัวเองการ train ตัวเองเกี่ยวกับกฎต่างๆที่พรพูดเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สิ่งที่หลายๆคนเพิ่งมารู้จักการศึกษาหาข้อมูลและกรอกข้อมูลและใส่ข้อมูลด้านดีข้อมูลใหม่ๆ mindset ใหม่ๆให้ตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองรอบด้านในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวการแบ่งปันสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมหรือพูดง่ายๆทุกอริยบททุกวินาทีของการใช้ชีวิตนั่นแหละมันไม่เคยมีอะไรบังเอิญพอต้องการจะสื่อสารอย่างนี้ว่า มันถึงพร้อมแล้วจิตใต้สำนึกพลังถึงพร้อมแล้วเขาถึงดึงสิ่งนั้นมาเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่หลายๆคนเนาะอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันวะทำไมต้องเป็นกูวะทำไมความเฮงซวยห่วยแตกนี่ต้องเกิดกับชีวิตกูวะไม่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยมีอะไรบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราก้าวไปสู่จุดใหม่ที่พัฒนาขึ้น มันอันเนี้ยมันหมายรวมแบบง่ายๆเบเบเลยนะแต่หลายๆคนอาจจะเพิ่งรู้จักเกี่ยวกับกฎนี่แล้วก็อาจจะไม่ได้ศึกษาเรียนรู้มากที่เนี่ยพอเราเริ่มแค่เราเริ่มเปิดใจพลังงานภาวะจิตใต้สำนึกเราเปลี่ยนน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบททดสอบเริ่มมาล่ะบทผลักดันชีวิตกูเริ่มมาล่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยกูจะไปต่อดีหรือเปล่าหรือกูจะยืนอยู่ที่เก่าดีว่ามันจะมีอะไรมาให้เราคิดให้เราเปลี่ยนแปลงให้เราตัดสินใจเยอะแยะเลยแต่เชื่อเถอะว่ามนุษย์ที่เกิดมาเป็นคนอย่างที่พรพูดน่ะเกิดมาอยู่บนโลกใบเนี้ย พรจะต้องบอกอย่างนี้นะว่า เราไม่มีใครกล้าฆ่าตัวตายง่ายๆหรอกจริงนะเราต้องการการพัฒนาเราต้องการความชื่นชมยินดีความสุขภายในและมันจะสื่อถึง body language คือภาษาทางกายของเราแล้วเราก็จะลงมือทำงานติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นความสุขมันจะเป็นความสดชื่นมันจะราบเรียบมันจะสวยงามและมันจะเกิดผลลัพธ์ดีๆสืบเนื่องต่อไป โดยที่มันเผยมาจากภาษาทั้งห้าของเรานี่แหละ พูดดีคิดดีทำดีลงมือทำอะไรกระฉับกระเฉงเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะจ๊ะ ใครที่อาจจะมาเจอพรใหม่ทักทายกันได้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ เรา เขาเรียกว่าอะไร พลังถึงพร้อมเนาะ บุญเราเสมอกัน ไม่ใช่พรบุญนักซักใหญ่ไม่ได้อะไรนะ คือคลื่นกระแสบุญ คลื่นกระแสพลังงานเราตรงกัน ที่จะได้ส่งต่อและรับต่อข้อมูลดีๆจากกัน เพื่อไปพัฒนาชีวิตของใครก็ของคนนั้น เหมือนที่พรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถามว่าเข้าเรื่องหรือยังพร ก็เข้ามาตั้งแต่ต้นเทปแล้วแหละ แต่ความหมายคือพรไม่ได้พูดว่าเฉพาะเจาะจงเนาะ มันเป็นการพูดที่แบบว่า เข้าใจโดยเป็นธรรมชาติของเรา ไอความคิดหรือว่าคำพูดที่พรเอามาให้เพื่อนๆฟังเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่า มันก็ต้อง หมายรวมถึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยนะ ก็คือความเข้าใจ ของแต่ละคนกับเหตุการณ์ กับคำพูด กับสถานการณ์ต่างๆ ความเข้าใจการตีความหมายของแต่ละคน มันก็จะต่างกันไปด้วย แต่ละเหตุการณ์สถานการณ์ต่างกันหมด เพราะว่าอะไร ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าคนนี้ปัญญาความรู้ถึงพร้อมถึงการตีความหมายกับสารที่ได้รับสารที่ได้ยิน ก็จะเข้าใจและยกระดับชีวิตตัวเองได้เร็วขึ้น แต่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่เข้าใจ ปัญญาหรือการเรียนรู้น้อย เราก็อาจจะต้องไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่ม แต่ เชื่อเถอะว่าถ้ามันไม่ถึงเวลาที่เราได้เรียนรู้จิตใต้สำนึก จะไม่ดึงเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนนั้นๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา ฉะนั้นมันเป็นโอกาสอันดีที่เราต่างได้พบกัน เราต่างได้พบผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ หรือว่าบทบาทต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตเรา และเน้นยืนหลักเลยคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือ ต่อให้อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่สามารถปัดทิ้งไปได้ทั้งหมด เราไม่สามารถเอาปัญหาไปซุกไว้ข้างหลังได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาชีวิตเราไปกับสิ่งที่เราเจอได้อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่ามันจะมาจากช่องทางไหน ขอให้เราได้เจอเถอะและเราเปิดใจ มันจะมีนะพรจะบอกอย่างนี้ว่ามันจะมีนะอารมณ์ที่บางคนอะปัจจัยความพร้อมของระบบจิตใต้สำนึก คือพลังงานมันพร้อม แต่ด้วยบอดี้ร่างกายของเราอะเจอคนนั้นพูดอย่างนี้ เจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนั้น เราก็เลยดูวุ่นวาย วกวน งงงงงงสงสัยในตัวเอง สงสัยในสิ่งที่เจอ เราก็เลยไม่ตัดสินใจเลือก ไม่ตัดสินใจทำอะไรสักที แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันพร้อมแล้ว ให้เรามองให้ช้าๆชัดๆ ให้เรามองดูดีๆว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เราเจออะบางครั้งเจอครั้งแรกเราไม่ตัดสินใจนะ เราไม่เรียนรู้ เราไม่ลงมือทำ เราไม่จัดการอะไร เรามองดูว่าเราไม่ชอบ เราไม่โอเค เรามีพื้นฐานความเชื่อเก่าอะว่า มันไม่โอเคกับชีวิตเรา เราไม่โอเคกับสิ่งนี้ เราก็ปัดทิ้งไป แต่เมื่อพลังงานเราถึงพร้อมจริงๆ ถึงเวลาที่เราจะได้ก้าวหน้า ถึงเวลาที่เราจะได้แก้ไขปัญหาเดิมๆที่เราซุกมกมันไว้ ถึงเวลาที่เราจะได้พัฒนาเงินรายได้หรือความเป็นอยู่ ความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัวของเราหรืออะไรให้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าได้ ไอสิ่งที่เรามองข้ามไปในครั้งแรกอ่ะ มันก็จะมีผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์หรือแม้แต่ช่องทาง YouTube พรจะเล่าให้เห็นภาพง่ายๆเนาะ ว่ามันอาจจะมีคำตอบอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราอะที่เรากำลังมองหา แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะซ่อนอยู่ในนั้นพรเคยนะพรเรียนรู้กับ YouTube เนาะเรียนรู้ ไอ วิดีโอเนี่ยขึ้นมาบ่อยมากเลย วัน2วัน3วัน4วัน5วัน พรก็ไม่กดเข้าไปดู ไม่กดเข้าไปฟัง เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองทุกด้านนั่นแหละ แต่ว่าเราคิดว่าเรายังไม่อยากฟังเราอะไรเงี้ย แต่คือพลังมันถึงแล้วอะ ว่าฟังเหอะมันมีคำตอบอยู่ในนั้น จนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่หนีเราไปไหนสักทีมันก็ขึ้นมาอยู่นั่นแหละ พอเรากดเข้าไปฟัง เชื่อไหมว่าสิ่งที่เราต้องการจัดการคลี่คลาย มันก็อยู่ในวิดีโออยู่ใน ช่องทางที่มันขึ้นมาให้เราได้เห็นเป็นประจำซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นแหละ คือมันจะมีพลังดึงดูดของมันเองเนาะ ฉะนั้นพรถึงบอกทุกคนว่าไม่ว่าอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ เรานี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งเรา เราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนว่าเราจะตัดสินใจทำมันไหม พอเราทำสิ่งนี้ไปแล้ว เราพูดสิ่งนี้ไปแล้ว เราสื่อสารสิ่งนี้ไปแล้ว ผลสะท้อนกลับมา เราจะจัดการและเชื่อมต่อให้มันเกิดผลลัพธ์อันเป็นประโยชน์ เป็นความดีงาม เป็นความมั่งคั่งร่ำรวย หรืออะไรก็แล้วแต่ ต่อไปได้ยังไง ไม่ใช่ว่า เข้าใจว่าอ๋อเป็นเพราะคนนี้ เป็นเพราะฉันฟังคนนี้มา แล้วฉันมาทำอย่างนี้เลยบังเกิดความซวยกับชีวิตฉันเลยทันที หรืออะไรอย่างเงี้ย คนเหล่าเนี่ยจะพยายามเอาหลักฐานเก่าๆ อดีตลบๆของตัวเองเนาะ มาเป็นหลักฐานยืนยันกับการเลือกใหม่ทุกๆครั้งของตัวเองว่า จะถ้ามันได้ดี ถ้ามันเกิดประโยชน์เกิดความสุข ถ้าฉันมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น แสดงว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อฉันสูงสุด และฉันจะ เยินยอสรรเสริญ ยกยอปอปั้นสิ่งนี้แบบสูงสุดเลย แต่ถ้าเมื่อไร ซึ่งตอนที่เราตัดสินใจเลือก ตัดสินใจเรียนรู้ ตัดสินใจพัฒนา จากข้อมูลข่าวสารสิ่งเนี้ยไปแล้ว เราเลือกเองนะเราไม่ปรึกษาใครเลยแต่พอเราไปทำปุ๊บเราเริ่มขยายแผลเมื่อเราไม่ได้ผลลัพธ์ดังใจเราเราก็จะไปเล่าคนนั่นว่าอย่าไปทำไปเล่าคนนี้ อย่าไปทำในทางหลักของพระพุทธศาสนาหรือหลักของพลังงานแล้วการทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบาปอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นการหยิบยื่นพลังงานลบๆไปเชื่อมต่อไปสร้างความกดดันไปสร้างความไม่รู้ซ้ำไปอีกให้คนที่ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้กับสิ่งนี้เลยเพียงแค่เราอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง เมื่อปัจจัยหนุนพร้อม แล้วเราอาจจะไม่มีความขยันหมั่นเพียรเราอาจจะไม่มีความตั้งใจมากพอเราอาจจะไม่เกิดปัญญาในการเรียนรู้มากพอแต่เราก็ไม่ได้พัฒนาเราไม่ได้ขยันขึ้นเราเปิดรับโอกาสมาแล้วเราก็ไม่ได้ ทำงานของเราให้มันถึงพร้อมให้มันแบบว่า สม่ำเสมอแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลลัพธ์อย่างที่เขาการันตีไว้ในวิดีโอหรือว่าไม่ได้เกิดผลลัพธ์อย่างใจเรามุ่งมั่น หมายมั่นเอาไว้เราก็เลยมองว่าสิ่งนี้ไม่ดีคือรวบรัดตัดตอนนะว่าไม่ดีเราก็เอาไปเชื่อมต่อไปเล่าต่อไปพูดต่อให้คนอื่นฟังว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปลงกับมันเลยอย่าไปเรียนรู้กับมันเลยมันไม่ดีหรอกเพราะว่าพูดในทางหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเนาะหรือว่าในหลักของพลังงานเรากำลังเชื่อมต่อพลังงานลบๆให้คนอื่นให้เขา รับข้อมูลแบบตัดตอนเลยอะว่าดีไม่ดีไม่รู้มึงฟังกูเป็นโจ๊กอะไรเงี้ยมันก็เลย จะหมายรวมถึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ได้คือเราจะต้องแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เราคิดเองเราพูดเองตัดสินใจเองเกิดปัญหาเกิดภาวะอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องตัดสินใจแก้ไขและคลี่คลายเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสิ่งนั้น เมื่อเราทำจนสุดความสามารถของเราแล้วมันอาจจะมีผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนก็แสดงว่าถึงเวลาของมันที่เราจะได้แก้ไขอย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าใครไม่ลงมือเต็มศักยภาพไม่อะไรเลยเราก็ไปโบยบายป้ายสีเราก็ไปพูดต่อในด้านที่ไม่ดีโดยที่ ตัวเองอะไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่อะไม่ได้เรียนรู้มันอย่างสุดทางสุดความสามารถบอกเลยว่า ใช่กับคำนี้ไม่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะมันก็เลยจะสร้างความเสียหายสร้างความเข้าใจผิดสร้างความไม่มั่นใจสร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อมต่อไปให้คนที่เขารับข้อมูลข่าวสารจากเราเนาะฉะนั้นวันนี้พรก็อยากฝากทุกคนเอาไว้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตัวเราอะเป็นที่พึ่งของตัวเราเองเลยไม่ว่าเราจะคิด หรือตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกทำหรือไม่ทำ อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราหลักๆเลยมนุษย์ส่วนใหญ่จะใช่ ความถูกใจมากกว่าความถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งอะที่จะมากดดันแล้วว่าถ้ามันถูกใจแล้วมันถูกต้องด้วยมันก็ดีแต่ถ้ามันถูกต้องมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีพองฟูในหัวใจมากๆเลยแต่ผิดกฎหมายในบางเรื่องแต่ถามว่าบางคนพยายามที่จะทำไหมทำนะเพื่อที่จะได้มาซึ่งความต้องการแต่เชื่อเถอะว่าความถูก ต้องต้องมาก่อนความถูกใจแล้วจักรวาลจะไล่เลียงผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มาสนับสนุนให้ชีวิตเรายกระดับไปได้แบบง่ายๆสบายๆโดยที่ว่าต่อให้มันมีอุปสรรคปัญหาหรือบททดสอบบท ทดลองใจอะไรของเราก็แล้วแต่เข้ามาเนาะเราจะเลือกมันมีหลายทางแยกให้เราเลือกอะเราจะเลือกถูกต้องเราจะเลือกเราไปต่อได้เสมอ พรอยากให้ทุกคนเนาะแบบเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะว่าการตัดสินใจตั้งแต่ต้นทางคือการก่อเหตุ ไปให้สุดทางเลย คือการได้รับผลแล้วเราจะรู้เราจะเรียนรู้กับทุกเหตุการณ์สถานการณ์เลยว่าถ้ามันมีสิ่งนี้เข้ามาหาชีวิตเราอีกเราจะจัดการมันยังไงเราจะไปต่อแบบไหนโดยที่ไม่ย่ำอยู่กับที่เราจะโตขึ้นเราจะพัฒนาขึ้นเราจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นเราจะมีศักยภาพที่ดึงออกมาจากภายในใช้กับชีวิตเราได้มากขึ้นเนาะพรก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้เนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช้ได้กับทุกคนทุกเรื่องทุกงานเลยเนาะพูดแบบองค์รวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเรื่องไหนสิ่งไหนแต่อยากบอกให้ทุกคนรู้อย่างนี้ว่าทุกอย่างที่เราได้รับรู้ณทุกๆวันณทุกๆปัจจุบันขณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถึงพร้อมแล้วที่เราจะต้องลงมือปรับเปลี่ยน ต่อเติมแก้ไขหรืออะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตเราดีขึ้นยกระดับขึ้นนั่นเองเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยเพื่อนๆสามารถติดตามพรได้ตามช่องทางที่เจอกันเลยเนาะหรือว่า หลายๆคนอาจจะแบบว่า อยากจะติดตามในช่องทาง YouTube เหมือนที่พรบอกก็ได้เหมือนกันเนาะดูง่ายเข้าไปในช่องพรก็มีวิดีโอตั้งแต่เก่าๆแก่ๆก่อนๆก็คือดูได้หมดน่ะเนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะเจอกัน ครั้งต่อไปเนาะก็จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้แหละมาให้ทุกคนแต่พรไม่ใช่โค้ชพรไม่ใช่ครูพรไม่ใช่แบบว่า ครูบาอาจารย์อะไรที่จะแบบโอ้โหมาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพรเป็นส่วนหนึ่งของพลังบวกๆเนาะที่จะมาเชื่อมต่อความดีงามให้ทุกคนได้เอาไปปรับเปลี่ยนเอาไปเพิ่มเติมเอาไปต่อเติมพลังดีๆในชีวิตตัวเองเนาะโอเคไหมเนาะ อยากจะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังจะได้ไหมเอ่ย อ่ะ น่าจะยังหมุนอยู่เนาะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นสำหรับไลน์นี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆโชคดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ทำอะไรก็ประสบสุข ประสบความสำเร็จเนาะ อย่างง่ายๆสบายๆ และถูกต้องดีงาม อยู่ในวิถีคนพลังงานความรู้สึกบวกๆตลอดไปเนาะ เราจะได้เจออะไรเป็นสีสันในชีวิตเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เปิดใจให้กว้าง เปิดตา เปิดภาษาทั้งห้าให้กว้าง รับรู้สิ่งดีๆเข้ามาและส่งต่อสิ่งดีๆออกไปนะจ๊ะ เพลงมาแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่